เอาสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาของยายนง วันพุธที่ 16 กรกฎาคม 2568 มื้อเดียวกัน กับรัฐบาลไทยแต่คนละเวลาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เฮากับรัฐบาลไทยมื้ออื่นนี่ก็คือ รัฐบาลไทยก็คือวันที่ 16 คือกันลาวพัฒนากับวันที่ 16 แต่ว่ารัฐบาลไทยบัด 4 โมงลาวพัฒนาบัด 2 ทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาหลังรัฐบาลไทยแล้วเฮาก็มายาวลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่พี่น้อง เลขผลมันออก 30 เลขล่างออก 91เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ วันจันทร์เมื่อคืนนี่เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละผลเมื่อคืนนี่ ของยายนงหันเลขวิ่งนั่นโอเลขเด่นนั่นเลขวิ่งนั่น 8 กับ 9 เข้า 9 เข้าตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อเข้าตัวเน้นอยู่ เข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นอยู่พี่น้อง แต่ว่าจับคู่นั่นตี 92บัดจับบัด 91อันบ่จับบัดขามเลขหนึ่ง ของยายนงเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่92บัด 92บัดจับบัด 91บัดขาม 90ก็จับ 91ขามแต่91ตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เอาแต่ว่าเลขเด่นเพิ่นเข้าอยู่พี่น้องเข้าเก้าเข้าตัวเน้นอยู่ ตามกันต่อพี่น้อง วันที่ 16เพิ่นเล่าก็ส่งมาให้แต่เมื่อคืนนี่ล่ะพี่น้อง ลาว ยาย อันนี้สายยาเพิ่นซื้อเด้อพี่น้องเด้อ สายยายายนงซื้อเด้อที่จริงแล้วเพิ่นพันได้เฒ่าปานนั้นได้พอได้เอิ้นยายอันนี้สายยาซื้อเด้อพี่น้องเด้อ ที่จริงแล้วเพิ่นยังพันได้เฒ่าอยู่เด้ อันนี้เป็นแค่สายยาเด้อพี่น้องเด้อ สายยายายนงซื่อๆ คนพันได้เฒ่าเด้ มาเบิ่งเด่นบนล่างเพิ่นบาดนี้ เด่นบนล่างเลขวิ่งคือกะเลขวิ่งเลขแล่นให้เก่าล่ะพี่น้อง เด่นบนล่าง 2และ0เพิ่นเน้น2เมื่อคืนนี่เพิ่นก็เน้นเก้ากับเขาเก้าเขาตัวเน้นเด้อพี่น้องเอ้ย สายหลุดเข้าไป เฉพาะปีนี้นี่เลขวินเพิ่นหลุดไป2งวดแล้วพี่น้อง เลขวินเราหลุดไป2งวดละของยายนง เฉพาะปี68นี่ มาเบิ่งเลขวินบัดนี้1 3 4 1 3 4 5 8 9 5 8 9เลขวินเด้อพี่น้องเด้อ คือเก่าอันล่ะ บ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอา มักชอบตัวใดก็ได้ หรือว่าเขียวเลขเด่นมาจับใส่ตัวเลขวินก็ได้21 23 24โอ้งวดนี้นี่ คิดว่าขี้เขาของเราอยู่พี่น้อง งามอยู่งวดนี้ บ่รู้ว่าขี้เขาตัวนี้นี่เขาตัวร่องนั่นล่ะ25 28เลขหนึ่งนะพี่น้องเด้อบ่แม่นเลขเจ็ดดิ 04 05 34 นี่ก็ขยันแท้ๆ งวดนี้คิดว่าสิเข้าของเพิ่นอยู่พี่น้อง งามอยู่ โอ้ มีตัวกันพร้อม ตัวนี้ลืม 22 กันเบิ้ล <coughs> กัน 22 ซื่อดอกพี่น้อง มาเบิ่งตัวเน้นตัวเด่นของเพิ่นบาดนี้ 21 28 05 โอ้ บ่หลาย บ่หลายพี่น้อง เก้าคู่ 10 กับตัวกัน เพิ่นก็เน้นให้แค่สามคู่หนึ่ง พี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ 16 กรกฎานี่ 2 ทุ่มครึ่ง ลาวยายนง เด่นบนล่างเพิ่นให้ 2 กับ 0 เพิ่นเด่นที่ 2 นี่ รอง 0 นี่ เลขวินก็ 1 3 4 5 8 9 นี่ แต่ว่า 9 เพิ่นบ่จับ ระวังเด้อพี่น้องเด้อ ระวังเด้อ เพิ่นบ่จับ 9 เด้อ ถ้าพี่น้องมักก็จับใส่ได้เด้อพี่น้อง วินได้เด้อ 21 23 24 25 28 01 04 05 34 กัน 22 เด่นที่ 21 28 05 โอ้ คิดว่าสิเข้าพี่น้อง ย่านไปบ่รอดอยู่งวดนี้ งามอยู่เลขของเรา มั่นใจนำเราอยู่ เอ้า พี่น้อง นี่ลายมือของเพิ่นเห็นบ่ เพิ่นกัน 22 นี่พี่น้อง เห็นบ่ มีสัญลักษณ์ มีโลโก้พร้อม ยายนงพี่น้อง อ่ะ พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง บ่มักเฮาก็ผ่าน ขอบคุณยายนงหลายๆ ครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆ ปังๆ กันเด้อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม